สวัสดีครับผม วันนี้เรามีเมนูซั่วไก่ครับซั่วไก่ ซั่วไก่เหนียวครับ มันจะเป็นเส้นไหน นะครับ ไก่ครับผมไก่เหนียวครับท่านผู้ชม แล้วก็ ชำแหละก่อนครับผม ขอฟักแล้วก็เอาลงหม้อเลยครับเอาลงหม้อแล้วพอมันเปื่อยเอามันเอามาฉีก แล้วก็ซั่วครับผม ไก่เหนียวนะครับ งวดที่แล้วเป็นเมนู อบไอ้น้ำครับผม ถ้าลงเป็นตัวว่าไดครับหม้อมันหน่อยต้อง ทำลักษณะประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชม ครับ ฝักแล้วเอาลงไปเลย แล้วก็นำมาฉีกครับฉีกตอนมัน ฉีกให้มันเป็นตอนเล็กๆครับเราค่อยมาซั่วครับท่านผู้ชม โอเคครับผมหลังจากเรา สับแล้วเอาไก่ลงไปในหม้อครับผม ไก่ลงไปในหม้อแล้วเดี๋ยวรอให้มันเปื่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเปื่อยให้ก่อนเอาออกมาฉีกครับฉีกแล้วก็ เฮ็ดเป็นสัวครับผม โอเคครับผมบาดนี้ ไก่เราได้ที่แล้วครับ แต่ฉีกบ่ได้ปานใดครับไก่เหนียวเอาซอยเอาดอก ซอยเอานะท่านผู้ชม เนี่ยน้ำมันก็เย็นพอดีครับผม เราซอยไปก่อนครับ ปกติแต่ไก่บ้านหรือว่า ไก่พันธุ์นี่มันฉีกได้ครับตัวนี้มันไก่เหนียว เอาเหรียญบอกซอยเอาเลย เล่นซอยเอาเลยนะ
ไม่ใช่รักดอกรัก
ครับ พอเราซอยเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้มันฉีกบ่ได้ครับ ไก่มันเหนียว เราก็สิเอากลับลงไปในน้ำเก่ามันนี่ครับผม กลับลงไปเลยนะท่านผู้ชม ซอยเรียบร้อยแล้วก็เอากลับลงไป น้ำนี่ก็เย็นแล้วครับ เราก็สิมาปรุงกันครับบัดนี้ รสดีใส่ลงไป เปิดไฟจักหน่อยครับผม พอให้เครื่องปรุงมันแตกครับ ผงนัวใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับผม 1ช้อน น้ำปลาใส่ลงไป ได้การบัดนี้ เดี๋ยวให้มันห่อนๆขึ้นมาจักหน่อยครับ เครื่องปรุงมันแตก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอสักหน่อยครับผม แล้วก็มาชิมกันครับ ท่านผู้ชม ได้การครับ เอาเลยดิ เอาเลยบัดนี้ เอาเลย เอาผักลงครับ ผักของเราก็มีพริกครับผม ต้นหอม ผักชีครับผม แล้วก็ใบหอมเปรย์ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลย ครับ โอเค จวดแล้วครับ จวดแล้ว ชั่วไก่เหนียวครับผม ฉีกบ่ได้ ได้ซอยเอาครับผม ได้ซอยเอานะครับท่านผู้ชม หน้าตานะ มันก็จะหน้าตาน่าอร่อยมากเลยนะครับ โอเค อาโยย แซ่บครับแซ่บ ได้การละ ครับ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ โอ้ แซ่บครับแซ่บ ซิมเบิ่งแล้วได้การแล้ว เดี๋ยวไปหาอยู่หากินกันครับบัดนี้ เดี๋ยวขอกินข้าวกันครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม จวดมาก กับเมนูของเรา ชั่วไก่ครับผม ไก่เหนียว แซ่บๆครับ ไปแซ่บนำกันครับ ขอบคุณครับผม